ไม่ให้เข้าค่ะไม่ใช่
ลอง
ไม่ให้เข้านะคะ
เขาก็ชี้ให้ตำรวจเนี่ยจับตัวเราว่าเป็นการกระทำผิดซึ่งหน้าจับตัวไปสิเนี่ยบุกรุกหนูก็เลยถามร้อยเวรว่าหนูแจ้งกลับเลยได้ไหมคะตำรวจก็ไม่รับแจ้งความ
แต่รับเขา
ใช่ค่ะ
กูเอ้ยไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยมันได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
เริ่มต้นลูกสาวได้อยู่ห้องตัวอย่างที่สวยเลยค่ะเป็นโปรโมชั่นเขาให้อยู่หนูอยู่ห้องนี้นะเพราะว่าห้องอื่นเต็มหมดเลยเงินค่าประกัน 20,000 แล้วก็จ่ายก่อนเข้าอีก 6,500 พอเดือนไม่แน่ใจว่า2หรือ3เขาก็บอกว่าห้องว่างแล้วย้ายออกไปอยู่อีกห้องนึง
อุ้ยตาย
เฟอร์นิเจอร์เก่าทุกอย่างเน่าหมดเลยลูกสาวก็เริ่มอยากออกแค่เราไปขอยกเลิกสัญญาเขาก็จ่ายเงินมาอีก 18,000 แล้วกันก็ออกไปเลย
แล้วเงินประกันเขาคืนไหมครับ
ไม่คืนค่ะ
อ้าว
หลังจากนั้นเราก็ไปที่สอนอเพื่อลงบันทึกทางสอนอก็รับเรื่องแต่เขาก็แค่บอกว่าหอนี้อีกแล้วเหรอ
นั่นไง หอหึหึเห็นไหมล่ะ
ในสัญญาเขาเขียนด้วยลายมือนะคะไม่ได้เป็นการพิมพ์
มาเติมอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะเติมเอาเองค่ะเติมเอาเองเลย
หนูก็เลยไปโทรหาเพื่อนหนูให้มาขนของเขาก็เลยวิ่งกูกันลงมาจากตึกอะค่ะกับลูกสาวเขาสองคนมาทุบรถหนูแล้วก็เปิดประตูรถหนูอะค่ะทั้งสองข้างแล้วก็เคลี้ยงของลงไปพื้นหมดเลยค่ะ
เฮ้ย
ผมก็วันนั้นลูกค้าเขาวางของคืนครับผมแล้วผมก็ต้องเข้าไปรับของสักพักเขาบอกว่ารอก่อนแล้วเขาก็เดินไปปิดประตูรั้วใหญ่ครับผม
ปิดทำไมอ่ะ
ปิดประตูหอไม่ให้ผมออกไปครับแล้วก็
ขังคุณไว้เลยเหรอ
ใช่ครับขังไว้เลยแล้วก็เดินไปเอากุญแจมาล็อกทีนี้เขาก็เลยโทรเรียกตำรวจมาเองครับเขาบอกว่าให้เรียกเอารถกระบะมารับตัวผมไปสน.
เฮ้ยน้องครับเชิญครับ
หนูเข้าไปเอาของแล้วป้าก็เปิดห้องมา อยู่ๆก็เปิดมาเลยแบบไม่ขอ
เปิดห้องเราเลยเหรอ
ใช่
ไม่ได้ขอเลยเหรอ
ไม่ขอแล้วเขาก็ด่าหนูด้วยความที่กิจวัตรประจำหนูจะทำงานพิเศษค่ะทำพาร์ทไทม์ แล้วเขาเอาเรื่องตรงนี้แหละมาด่าหนูบอกว่ามาเรียนแล้วจะทำงานทำไมก็ทำตัวเป็นผู้หญิงหากินกลางคืนพ่อแม่โอเคไหมเขาส่งมาเรียนเนี่ย
เท่าที่เรามีการไปตรวจสอบมานะครับหอแห่งนี้เนี่ยได้มีการไปจดเป็นที่พักอาศัยร่วม1อาคารอีก2อาคารเป็นที่พักอาศัยแต่กลับไปเก็บเงินเสมือนเป็นหอพัก ผิดไหมครับ
น่าจะเข้าข่ายว่าผิด
เรื่องของใบอนุญาตก่อสร้างครับ
คือไปขอเนี่ยนะฮะปี48ปี48นะ4ชั้นนะครับอีกตึกหนึ่งก็คือปี55กับ56อีก2ตึกนะไปขอ5ชั้นถ้าที่ผมนับได้เนี่ย7ชั้นรวมดาดฟ้าฮะ
อ้าว
บางตึกก็บอกว่าผิดด้วย แต่กูก็จะเปิด ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ให้เข้าค่ะไม่ใช่
เขาก็ชี้ให้ตำรวจเนี่ยจับตัวเราเนี่ยบุกรุกหนูก็เลยถามร้อยเวรว่าหนูแจ้งกลับเลยได้ไหมคะตำรวจก็ไม่รับแจ้งความ
แต่รับเขา
ใช่ค่ะ
กูเอ้ยไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยมันได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
ณตอนนี้ก็คือเราก็ต้องตั้งความหวังไว้กับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยค่ะเพราะเราไม่อยากให้หอพักเนี้ยค่ะ ทำแบบนี้ได้อีก